คือขายบ่ดีหน้าฝนเป็นหยังคือขายได้แต่หน้าหนาวเป็นหยังคือขายได้แต่หน้าแล้งนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาบอกกันฟังว่ามันเป็นจังไดนะครับการตลาดหนูคือเป็นจังซี่คือมีช่วงขายได้นะครับช่วงขายดีและช่วงขายบ่ได้นะครับเนาะ หนูนะครับเนาะ ต้นฤดูกาลของเขาจริงๆนะครับก็คือ ตุลานะครับพฤศจิกาธันวานะครับเนาะเป็นหยังนะครับช่วงนั้นคือต้นฤดูกาลนะครับเนาะ ช่วงนั้นนะครับเนาะ เป็นหน้าเก็บเกี่ยวเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับที่นะครับเนาะ เขาสามารถหาหนูได้รู้จักหนูได้นะครับหลังจากเริ่มเกี่ยวข้าวหลังจากน้ำไม่แห้งนะครับเนาะคนก็จะเริ่มไปดักหนูเริ่มไปยิงหนูนะครับเนาะคนก็เลยสิรวมนะครับคนก็เลยสิเริ่มนะครับเนาะรู้จักหนูหนานั้นนะครับเนาะเริ่มรู้จักหนูหนานั้นปุ๊บนะครับ บัดที่นี่นะครับเนาะคนก็เลยหาบริโภคนะครับการบริโภคหนูหนานั้นนะครับเมื่อมันได้กินข้าวเมื่อมันได้กิน ข้าวที่เขาเฮ็ดในนานะครับหนูมันก็สิเริ่มมันนะครับหลังจากหน้าหนาวหนูบ่ค่อยมันปานใดเพราะว่ามันกินบอกหอยกินปูกินปลานะครับสำหรับหน้าฝนไม่ใช่หนาวมันนี่เป็นลักษณะแบบนี้แต่ไปฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับพฤศจิกาธันวาเริ่มได้กินข้าวนะครับหนูก็สิเริ่มมันนะครับเนาะคนก็สิเลยเริ่มหาบริโภคนะครับตามพื้นที่ชนบทนะครับเนาะเขาก็จะหาบริโภคในช่วงนั้น แล้วมันก็จะเป็นเทศกาลคนนะครับ อยู่บันตามชนบทเฮานะครับไปเฮ็ดงานนะครับไปเฮ็ดงาน กรุงเทพกรุงไทยนะครับเนาะ
อากาศผมพอพวกนะครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกับ หนูนาเล็กฟาร์มนะครับเนาะขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้า สู่ฟังนะครับว่าเป็นหยังนะครับหนูนะครับคือขายดีหน้าฝนนะครับบ่แม่นบ่ผิดครับเป็นหยังนะครับหนูคือขายบ่ดีหน้าฝนเป็นหยังคือขายได้แต่หน้าหนาวเป็นหยังคือขายได้แต่หน้าแล้งนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้ากันฟังว่ามันเป็นจังไดนะครับการตลาดหนูคือเป็นจังซี่คือมีช่วงขายได้นะครับช่วงขายดีและช่วงขายบ่ได้นะครับเนาะ หนูนะครับเนาะ ต้นฤดูกาลของเขาจริงๆนะครับก็คือ ตุลานะครับพฤศจิกาธันวานะครับเนาะเป็นหยังนะครับช่วงนั้นคือต้นฤดูกาลนะครับเนาะ ช่วงนั้นนะครับเนาะ เป็นหน้าเก็บเกี่ยวเป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับที่นะครับเนาะ เฮาสามารถหาหนูได้รู้จักหนูได้นะครับหลังจากเริ่มเกี่ยวข้าวหลังจากน้ำไม่แห้งนะครับเนาะคนก็สิเริ่มไปดักหนูเริ่มไปยิงหนูนะครับเนาะคนก็เลยสิรวมนะครับคนก็เลยสิเริ่มนะครับเนาะรู้จักหนูหนานั้นนะครับเนาะเริ่มรู้จักหนูหนานั้นปุ๊บนะครับ บัดที่นี่นะครับเนาะคนก็เลยหาบริโภคนะครับการบริโภคหนูหนานั้นนะครับเมื่อมันได้กินข้าวเมื่อมันได้กิน ข้าวที่เฮาเฮ็ดในนานะครับหนูมันก็สิเริ่มมันนะครับหลังจากหน้าหนาวหนูบ่ค่อยมันปานใดเพราะว่ามันกินบอกหอยกินปูกินปลานะครับสำหรับหน้าฝนไม่ใช่หนาวมันสิเป็นลักษณะแบบนี้แต่ไปฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับพฤศจิกาธันวาเริ่มได้กินข้าวนะครับหนูก็สิเริ่มมันนะครับเนาะคนก็สิเลยเริ่มหาบริโภคนะครับตามพื้นที่ชนบทนะครับเนาะเฮาก็จะหาบริโภคในช่วงนั้น แล้วมันก็จะเป็นเทศกาลคนนะครับ อยู่บันตามชนบทเฮานะครับไปเฮ็ดงานนะครับไปเฮ็ดงาน กรุงเทพกรุงไทยนะครับเนาะแล้วก็กลับมาไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดแล้วก็กลับมา เพิ่นบ่ได้กินมันหากินบ่ได้นะครับพื้นที่ที่เพิ่นเคยอยู่เคยกินน้ำตามธรรมชาติเคยกินตามฤดูกาลที่ว่าเป็นหนูนะหนูนาเฮานะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้กินบัดนี้กลับมานะครับเพิ่นมีทุนซื้อเพิ่นมีกำลังซื้อเพราะว่าไปเฮ็ดงานโรงงานไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดกลับมาก็เลยครับก็เลยมาซื้อก็เลยหาซื้อก็เลยหาบริโภคหลายเป็นพิเศษนะครับหนูมันก็เลยราคาขึ้นหนูมันก็เลยราคาดีในช่วงนั้นอย่าเฮ็ดกันนะครับเนาะหนูมันก็เลยราคาขึ้นนะหนูมันก็เลยราคาดีในช่วงนั้นนะครับเนาะ ราคาก็เลยสูงเพราะมันเป็นเทศกาลพร้อมเป็นช่วงต้นฤดูกาลของมันพร้อมนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นหลังจากนั้นหลังจากธันวาไปแล้วหลังจากเริ่มต้นนะครับเดือนมกราไปแล้วก็ เริ่มสิปลายๆแต่ว่านะครับคนก็ยังบริโภคไปเรื่อยๆจนถึงจะฮอดเมษานะครับเมษาเป็นหยังคนคือเริ่มเซาบริโภคเริ่มเซาหยังไปนะครับเนาะถ้านะครับปีใดนะครับฝนดีนะครับเนาะคนก็สิเริ่มเซาบริโภคเร็วเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมีเห็ดนะครับเนาะเนี่ยมันมีตัวแปรมาเพิ่มนะครับเป็นหยังหนูคือขายบ่ได้เป็นช่วงนะครับเนาะหรือหน้าฝนมันมีเห็ดมันมีปูมีปลามีหอยนะครับเนาะมีอาหารตามธรรมชาติเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเนาะแต่ถ้าบ่เป็นช่วงของมันถ้าบ่เป็นหน้าฝนเฮาก็สิมี หมูมี เห็ดนะครับที่เขาเพาะเอาเท่านั้นนะครับเนาะเห็ดที่เพาะเอามันก็บ่หลายหน่อไม้ก็บ่หลายในลักษณะแบบนี้คือสินค้านะครับราคาถูกหรือสินค้าการเกษตรตามธรรมชาติมันบ่หลาย ส่วนมากคนก็เลยยังบริโภคหนูอยู่บัดสินค้าตัวนั้นออกมาปุ๊บหนูเฮานะครับเลี้ยงมันมีต้นทุน เฮาขายในราคาที่สูงนะครับเนาะเพิ่นทุนบ่หลายพร้อมในช่วงนั้นหรือว่ากำลังจับจ่ายใช้สอยของเศรษฐกิจของฤดูกาลของยามนะมันบ่ดีนะมันเลยเป็นลักษณะที่ บ่มีกำลังซื้อปานใดเลยมันก็เลยขายบ่ดีปานใดแล้วมันบ่เป็นเทศกาลนะครับสำหรับหน้าฝนเขาไปหั่นนะครับเนาะหลังที่เมษาไปแล้วนะครับบางปีฝนดีนะครับหนูก็เริ่มขายได้ซาลงนะครับบางปีฝนบ่ดีหนูก็ยังขายได้อยู่แต่ว่าในตลาดนัดของชุมชนแต่ละพื้นที่ก็เริ่มสิมีนะครับหนูเขาไปขายแล้วเพราะว่าหนูเลี้ยงกำลังหลายนะครับเนาะ ถ้าบ่มีวิกฤตถ้าบ่มีโรคระบาดนะครับเนาะต่อไปนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่หรือหนูนะครับอาจจะเป็นวงจรเครือคู่กันไปเลยนะครับมีหมูก็ต้องมีหนูนะครับมีไก่ก็ต้องมีหนูนะครับขายตลาดทั่วไปนะครับต่อไปมันอาจจะเป็นจังซั่นแต่ตอนนี้นะครับเนาะอยู่ที่การสร้างตลาดของแต่ละคนนะครับเนาะว่าสิผลักดันนะครับให้หนูมันเข้าไปเคียงคู่กับราคาหมูค่าเป็ดค่าไก่ได้บ่นะครับเพราะว่าหนูนะครับมันมีกระดูกพร้อมในโลละ100 200แต่ว่าหมูน่ะโลละบ่โลละ120 บาท110 บาทสูงสุด150นะมันบ่มีกระดูกมันกินได้2คาบ3คาบแต่ว่าหนูเฮานะครับมันกินได้หลายคาบบ่นะครับมันเป็นของแสลงบ่หรือว่ามันเป็นสินค้าที่ราคาสูงเกินตัวมันบ่นะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นอยู่ที่ว่าหนึ่งนะครับเฮาสิขายหนูได้บ่ได้มันอยู่ที่ว่าราคาของต้นทุนเฮากับราคาที่เฮาเลี้ยงมันสมดุลกันบ่นะครับเนาะมันคุ้นกันบ่ราคาที่เฮาตั้งพร้อมนะครับเนาะ ถ้าเฮาอยากขายได้บ่แม่นฤดูกาลของมันจัง พฤศจิกา บ่ว่าผิดพฤษภานะครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยานะครับเนาะ3-4 เดือนหลังจากนี้นะครับเนาะหลังจากที่ เข้าหน้าฝนมาเนี่ยนะครับเนาะ เฮาใส่ต้นทุนสูงโพดบ่เฮามีเวลาจัดการมีเวลาลดต้นทุนค่าอาหารบ่นะครับเพราะว่าคนนะครับเริ่มจะไปบริโภคเห็ดเริ่มจะไปบริโภคปูบริโภคปลานะครับหลายแล้วนะครับเฮาสิประคองต้นทุนเฮาลงได้บ่หรือว่าเฮาเฮ็ดจังไดเฮาสิพัง3 เดือน4 เดือนที่มันขายบ่ค่อยได้มันขายบ่ดีช่วงนี้ไปได้นะครับเนาะเพราะว่าหนูมันเป็นช่วงฤดูกาลของกันนะครับมันเป็นช่วงฤดูกาลคือกันบ่แม่นว่าจะขายได้ดีทุกยามเพราะหยังที่เพราะว่าหนูมันราคาที่สูงลองนะครับขายโลละ80 บาทนะครับโลละ100คือจังไก่สดดูนะครับจังไดก็ขายได้นะครับจังไดคนก็หันมากินหนูเพราะว่าหนูมันแซ่บกว่าแต่ว่านะครับ เฮานะครับมีต้นทุนบ่คือเลี้ยงไก่บ่คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดยังปล่อยออกไปหากินได้ลองเฮาเลี้ยงหนูลองปล่อยหาไปหากินดูนะครับมันสิได้บ่นะครับจริงอยู่ว่าเลี้ยง3 เดือน4 เดือนนะครับแต่เฮาบ่ได้ปล่อยออกหากินนะครับเนาะเฮาเอาไว้เฮาหามาสู่ให้เขากินตลอดนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็ลองนะครับคิดเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับจำไว้สุปีนะครับเนาะว่านะครับช่วงเนี่ยราคามันสิบ่ค่อยดีนะครับเนาะแล้วเฮาให้วางแผนตลอดนะครับว่าหลังเมษาไปแล้วเฮ็ดจังไดเฮาจะขายหนูให้มันหมดหรือเฮ็ดจังไดเฮาจะขายหนูให้หลายที่สุดช่วงนี้นะครับเฮามีทุนนะครับเฮาจังเพาะหนูหรือเฮาบ่มีทุนเฮาก็จังไปเริ่มเพาะตุลาพฤศจิกาธันวา เพราะว่าช่วงเนี้ยแม่นพอมาหาตัว10ตัวมันได้ขายยาก ค่าบ่หลายอีหลีเขาเจ้าก็บ่เข้าไปซื้อหรือผู้ใดมีพ่อค้าประจำก็ดีใจนำพยายามนะครับเนาะดึงเพิ่นไว้พยายามหาแนวมารอไว้แถมนู่นแถมนี่ซื้อหนูลดราคาพยายามรักษาราคาไว้นะครับเนาะ เพราะว่านะครับเนาะช่วงเนี้ยนะครับมันมีโรควิกฤต โควิดหรือโรคระบาดในช่วงนี้อยู่มันก็เลยทุกตลาดนะครับมันเลยชะงักเงินนะครับหนูมันบ่สามารถส่งออกได้บัดที่นี่นะครับทีมไหนไงทีมไหนราคาดีทีมไหนตลาดเปิดได้นะครับมันก็ไปได้แต่ว่าผู้ที่ยังบ่ได้ขายหนูผู้ที่ตลาดบ่ดีนะครับเนาะหรือตลาดในชุมชนเขาบ่เปิดนะครับเนาะมันก็ไปยากเพราะว่า เฮาวางแผนผิดเฮาคิดว่ามันขายดีปีบางหันปีนี้มันขายบ่ดีปีนี้มันไปบ่ได้ปีนี้มันมีวิกฤตแต่ว่าปีบางหันนี่มีเท่าไหร่ก็บ่พอขายบ่ได้คำนวณในลักษณะแบบนี้บ่ได้คิดว่ามันมีช่วงขึ้นช่วงลงไม่ได้คิดว่าเลี้ยงจังใดมันสิออกมาหลายนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ปีนี้นะครับมันแห่งมีโรคระบาดโรคระบาดมันส่งผลต่อราคาหนูบ่มันบ่ได้ส่งผลต่อราคาหนูดอกแต่ว่านะครับเนาะเอามาพี่แต่ว่า มันเฮ็ดให้ตลาดเฮาปิดนะครับเนาะมันเฮ็ดให้ชุมชนที่ สามารถไปร่วมกันอยู่ ขายสินค้านะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าทางการเกษตรนะครับของชุมชนที่ผลิตขึ้นในแต่ละเดือนแต่ละมื้อนะครับเนาะแต่บัดที่นี้มันบ่สามารถระบายสินค้าตัวนั้นได้มันต้องเป็นกลุ่มนะครับมันต้องขายออนไลน์มันต้องขายเป็นหม่องขายได้บางตลาดเท่านั้นที่สามารถควบคุมโรคระบาดตัวนี้ได้นะครับเนาะมันเลยทำให้ราคาตกหรือราคาบ่ดีหรือหลายคนที่ว่า แบกรับต้นทุนบ่ได้ก็เลยต้องขายโลนะครับก็เลยต้องชะงักในการเลี้ยงก็เลยขายอยู่ฟาร์มมันเป็นในลักษณะแบบนี้ที่เฮ็ดให้หนูอย่าไปกวนกันที่เฮ็ดให้หนูนะครับเนาะมันราคาบ่ดีช่วงนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮากินให้เฮาเลือกเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเอาไปคิดเบิ่งเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปไต่ต่อเบิ่งสำหรับปีหน้าหรือคนที่จะมาเลี้ยงต่อไปว่า เฮามีต้นทุนบ่นะครับที่จะมารองรับนะครับเนาะว่าถ้าเลี้ยงแล้วช่วงนี้ยังขายบ่ได้3เดือน4เดือนหรือขายยากเนี่ยเฮาสิจัดการแบบใดเฮาสิมีทีมงานที่ว่าสามารถระบายหน่วยเฮาได้บ่เฮาสิมีพ่อค้าที่เฮาดีลกันโดยตรงบ่ว่าจะต้องมารับประมาณเดือนเท่านั้นเท่านี้โลเท่านั้นเท่านี้นะครับเนาะก็ฝากไว้พิจารณานะครับเนาะ สุดท้ายนี่นะครับเนาะอันใดบ่ดีนะครับเนาะก็ทิ้งมันไปนะครับเนาะอันใดที่มันดีนะครับก็เก็บไว้เอาไปปรับปรุงเอาไปปรับใส่ในฟาร์มของเฮานะครับเนาะ ผมย้ำเตือนอยู่ตลอดนะครับเนาะย้ำเตือนเกือบทุกคลิปว่าอาจจะติดต่อผมนะครับเนาะผมแนะนำให้เป็นช่วงบ่ายนะครับเนาะหรือหลังเที่ยงไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่า ยามมื้อเว็นนะครับผมอาจช่วงยามมื้อเช้าเนี่ยผมอาจจะพักผ่อนเพราะว่าผมอาจจะเดินทางตอนกลางคืนไปส่งหนูนะครับเนาะการเดินทางไกลหลายร้อยกิโลนะครับเนาะก็ต้องเดินทางตอนกลางคืนเพราะว่าหนูเอาไปแล้วนะครับเนาะเอาไปแถมเพิ่นแล้วบ่อยากให้มันสูญเสียอยากให้เพิ่นได้สุโตนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับผมก็เลยต้องเดินทางตอนกลางคืนก็เลยพักผ่อนยามมื้อเช้านะครับเนาะเทิมตัดของตัดคลิปออกนะครับมันเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ จังใดก็ตามนะครับเนาะถ้า โทรหาผมแล้วนะครับเนาะผมบ่ได้รับจังไดนะครับผมก็จะโทรกลับทุกสายนะครับเนาะก็ฝากไปแล้วกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ จะฝากติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอย่าไปญาติกัน ฝากกด Subscribe นะครับเนาะเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าพูดน่ะสิ 5,000 เออสิ50,000พุ่นน่ะ
ขึ้นไป ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปเข้าเดือนหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเรียกอยู่เลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น อืมยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเมื่อนี่เลี้ยใจอยู่ครับเอาไปว่าเมื่อ
แดกจนตอน
ครับกาว่าจะอยู่ประมาณสัก2 กงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
โกงหมดพอดีเลย
สามกงผม30 กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500 โต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงบ่เห็นหรอ
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันสิบ่โตล้มย้ำผมเรียน
บ่มันต้องลงที่กัน
แม่นแม่นแม่น
ลำบากโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้บ่ได้โทรหาเนี่ยนะ
เจท่วงบ่
แม่นทายไปบ่ได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
คนแจก
โทรหาเราหาโทรบอกเลยต้องเราต้องโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเพียมาเบื้องเพียขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
เออ จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอาเลยมาเรานี่
นับเอา
นับเบิ่งเด้อ
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาบ่คือเก่า
เอา
เอาอันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนบ่ไปยังสัก20,000หมื่นเพิ่นก็ได้ซั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดให้ผมไปจัก 200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเหี่ยงวันละ20,000พุ่นนะไอ้ว่าได้ตลอดคนลือคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับเบิ่งครับพ่อ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุบ่หั่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แสดงว่านี่1
แปดครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทอน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อไม่หรอหนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเค
เอาครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม